สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่าน ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย ขายกาแฟเหมือนเดิมครับ ตื่นยังกันเนาะเพื่อนๆ ชาว YouTube ตื่นกันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ตื่นแล้วนะครับ ตี 4 กว่า <coughs> ได้เวลาไปขายกาแฟ ตาให้ลูกชายเสร็จแล้ว <coughs> ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน ขายกาแฟที่ร้าน ตี 4:30ครับ ออกสตาร์ทจากบ้าน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับผม ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยผู้เฒ่าว่า ไปครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน <laughs> ไปครับขายกาแฟ ตื่นแล้วครับ ตี 4:30พร้อมเดินทางไปจัดร้าน สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพินจิตครับ วันเสาร์ครับ 29 สิงหา 2563 ปี 2020 ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับสป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา ยุโรป อเมริกา เอเชีย ญี่ปุ่น เกาหลี ทุกประเทศนะครับ ที่เป็น เพื่อนๆกันที่ รับชมช่อง YouTube อยู่ณขณะนี้นะครับ เช้าแล้วครับ <laughs> ตี 4:30พร้อม จัดร้านให้แม่บ้าน <coughs> เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ <coughs> จันทร์ถึงเสาร์ ก็จะตื่นกันประมาณตี 4 4 กว่าแล้วก็อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จก็ตี 4:30นะครับ ออกมาจัดร้าน สบายดีกันทุกท่านนะครับ ชาว YouTube <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจครับที่มอบให้กับช่องอัมพรพินจิตนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ ทุกกำลังใจเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ เพื่อนเก่าให้กำลังใจกันไปนานๆเพื่อนเก่าให้กำลังใจกันไปนานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ เติบโตไปด้วยกัน เพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับช่องอัมพรพินจิต มีอะไรก็พูดคุยปรึกษาคอมเมนต์กันได้ครับ ใต้คลิปก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ไปครับ ไปขายกาแฟกัน แล้วก็เดี๋ยวสายๆก็จะไปขับวินหน่อยนี่จะ <coughs> ขับวินก่อนแล้ววันนี้ขับวินมอเตอร์ไซค์กับมันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดนะครับ ขับวินมอเตอร์ไซค์เสร็จก็จะไปขายกาแฟช่วยแม่บ้านนะครับ ไปครับ ไป ขับวินแล้วไปขายกาแฟต่อ ไปครับตั้งร้านให้แม่บ้านก่อน แม่บ้านมาแล้วพร้อมเดินทางไปครับ
ที่จะเอาเงินมาแบบวางหน้าคิดว่าจะ
ไปครับ
อะไรอย่างเงี้ย
จัดร้านให้แม่บ้านเสร็จแล้ว
วินาทีจริงแต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ถ่ายแล้วเอาไป
จัดร้านให้แม่บ้านเสร็จก็
เป็นตำรวจคู่กรณีก็คือเหมือนกับผิดใจกันอยู่
รอผู้โดยสารครับ
ตำรวจอีกคนนึงอยู่ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจเจ้าของคดีขอ
วินแรกวันนี้วินแรก
ในสำนวน
สตาร์ทวินแรก
และล่าสุดผู้บังคับบัญชาอย่างพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ค่ะ
สตาร์ทวินแรกครับ เช้านี้
ตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ไปลุ้นกัน
อยู่แล้วมันค่อนข้างแบบชัดเจน
ว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ที่วินกันหน่อยหลังฝนตกเมื่อวาน ไปครับ จัดร้านให้แม่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศที่วิน <laughs> ยังเช้าอยู่ครับเพื่อนๆยังไม่มากันเลย มาไม่กี่คันเลยเนี่ย วันเสาร์ครับ ไปดูกันว่าจะได้คนละสักเท่าไหร่วันนี้ เพื่อนก็นั่งดูทีวีไปครับ นั่งดูทีวีดูข่าวสารบ้านเมืองไป ไอ้เซียว ไอ้น้องมาแต่เช้าเลยเนี่ยชู้ๆกำลังใจ แต่เช้าขยันนะเราอ่ะ ชู้ๆลูกสองคนส่งลูกเรียนไอ้หนู <laughs> เยี่ยมเพื่อนผม บรรยากาศที่วินครับ นะครับ บรรยากาศที่วินผม โต๊ะกินข้าว อันนี้โต๊ะทำงานครับโต๊ะตัดต่อคลิปผม <laughs> โต๊ะตัดต่อคลิป ฝนตกครับเมื่อวาน ตอนเย็นๆ นะครับ มีเล้ากงเล้าไก่ด้วยนะครับ นี่ผม สบายๆครับมีเล้าไก่ ลื่นครับพี่รอพอ นะครับ ด้านบนนะครับสถานีรถไฟฟ้าสัมมากรนะครับ กำลังจะ ขึ้นโครงหลังคานะครับ อีกหน่อยก็จะเนี่ยครับทางลงก็มาตรงนี้แหละครับ เช้านี้ครับที่วิน สัมมากร มีนักเรียนมาด้วย ลูกพี่มาแล้วลูกพี่น้ำท่วมเลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้หนักเลย
โอ้ดูเลยครับ นี่ตู้กับข้าวนะครับ เพื่อนๆเขาก็จะเอาหม้อหุงข้าว อะไรก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ครับ <laughs> ดูยางพี่เวียนเราแม่ เปลี่ยนยางกัน
หนักเลยในรอบหลายปีเลย
หนักเลยในรอบหลายปีครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนะครับ
เช่าซอง50 บาท
ได้นะครับ 250
10 ซอง500 บาทครับ
12 500โอ้กินกาแฟแก้ว
ประหยัดนะครับวันละซองพอ
กินวันละซองพอ
50 บาท
ครับลูกพี่ เนี่ยนะครับตรงนี้เมื่อวานนะครับถึงฟุตบาทเลยนะครับเมื่อวานตอนเย็น <coughs> ที่วินวิ่งไม่ได้เลย รถครับผม ครับไปตามต่อกัน เมื่อวานน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมที่วินตรงนี้ครับ
ท่วมครับท่วมท่วม
อะไรบอกว่า ท่วมหนักท่วมหนักเมื่อวานท่วมหนักเลยครับ
ผมต้องยอมแพ้
ผมยอมแพ้
ยอมแพ้ยอมแพ้เพราะกลัวรถพัง
กลัวรถพังนะครับไม่คุ้มกันนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อวานตรงย่านเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมจะเห็นฟุตบาทนะครับเต็มหมดแล้วนะครับฟุตบาทเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ากลับบ้านไปก่อนแล้ว แถววินไม่มีที่อยู่เลยนะครับตรงเนี้ยล้นหมดเลยครับเนี่ยน้ำตรงนี้ครับ น้ำตามพื้นเนี่ยเต็มหมดเลยตกหนักมากครับเมื่อวานแต่เช้านี้สดใส ลุยต่อกันเราเพื่อนๆ ไปแล้วผู้โดยสารมาแล้วครับ
นะ
หลังจาก
อีกคดีหนึ่งค่ะแหมอันนี้ก็เป็นมหากาพย์เลยนะคะและล่าสุดผู้เสียหายออกมาบอกแล้วนะคะ
น้ำท่วม ใบไม้เต็มวิน เพื่อนๆพี่ๆเขาก็
คุณ
ทำความสะอาดกันครับ
อยู่นี้แต่ก็ไม่ได้
<laughs> นำทีมโดยพี่ใหญ่
ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะเขาเรียกมาสอบ
พี่ใหญ่บอกไม่ได้ไม่ได้ วินเราต้องสะอาดไว้ก่อน
วินเราต้องสะอาดด้วยก่อน
ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยตอนนี้นะคะเกี่ยวกับคดีของบอสนั่นเองนะคะนี่ท่าน
สกปรกไม่ได้ครับ ไม้กวาดก็มีอยู่สองอันสองด้ามครับผม
ข้อเท็จจริงนะคะ
<laughs> ถ้ามีหลายด้ามก็จะช่วยกันอยู่ครับ
เกี่ยวกับคำสั่งไม่สั่งฟ้อง
<laughs> ไปดูบรรยากาศกันที่วินครับ
ยานั่นเองนะคะหลังจากมีการ
แหมแฝงมาแต่เช้านะเพื่อนเนี่ย
ว่าคณะกรรมการ
วันนี้สงสัย
ข้อสรุปมาแล้ว
อ๋อตื่นสายโอ้บรรยากาศดีครับเพื่อนเราตื่นสาย
เสนอท่านนายกรัฐมนตรีวันจันทร์นี้จะมีการแยกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ
นี่แหละครับผมบรรยากาศที่วิน
รอบ10 วัน
มาดูตลาดนัดครับไปแล้วครับน้องๆซื้อข้าวให้ภรรยาแล้วนวล เรียกข้าวให้ภรรยาแล้ว สวัสดีพี่ศักดิ์เช้านี้ได้เยอะแล้วครับ
ครับ ได้แล้ว500
โอ้ย
โดนเหมา2เที่ยว
อะไรเท่าแก ชูชูเท่าแกเหลือม มาแต่เช้าน้องๆก็จะมาดีดพิณทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ <laughs> ฟังพิณน้องๆไปหารายได้พิเศษของเขาครับ เช้านี้ครับที่ตลาดนัดสัมมากรรามคำแหง110รถก็เข้าที่จอดจะติดหน่อยนะครับวันนี้ อาจจะเปียกวินแรก มาครับเพื่อนๆทยอยมา ขยันขันแข็ง ป๋ามาดีครับ ชั่ว
เพิ่งออกมาครับ
เพิ่งออกมาครับตื่นสายเมื่อวานเจอน้ำท่วมสงสัยรถ ดับเลยครับผม <laughs>
ไว้คุณครับ
เพื่อนๆก็นั่งรอผู้โดยสารครับทยอยเข้ามาครับทยอยเข้ามา ทยอยมากันเลยครับผม เพื่อนๆ standby ไว้พร้อม
ยังได้ ยังไม่ได้สักบาทเลย
อ๋อก็ป๋าเพิ่งออกมา
บอกแล้วว่าอย่าไปเฝ้าเมียอย่าไปเฝ้าเมียนี่เมียสวยก็เป็นอย่างนี้แหละชอบเฝ้า
เฝ้าเลยครับ ไม่เฝ้าไม่ได้หรอก เรานี่อย่าไป
เมียสวยเมียดี
เรื่องเมียนี่ไม่ได้หรอกเราต้องเฝ้าไว้
นี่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 
บริการเมีย
นี่ต้องดูแลว่านี่นี่
เราต้องดูแลเขาไว้เราเอาเขามาเลี้ยงแล้วนะ
ไอ้คนนี้ก็เฝ้าเมียเด็กคนนี้คนนี้ เนี่ยเฝ้าเมีย
เมียสั่งรีบไปเอาเลยใช่ไหมกาแฟหมด
เพราะว่า ไม่ใช่เฝ้าอะไรหรอกช่วยเขาส่งกาแฟ
เราเอาเขา
อ๋อ
ลูกค้าเยอะ
มาเลี้ยงแล้วเราต้องดูแลเขาเดี๋ยวพี่ศักดิ์
เขาต้องเป็นคนชงด้วย
แต่รายได้เขาก็ดีกว่าเรา
เออ
ก็พอได้ครับพอได้ส่งลูกส่งเต้าไปครับ
ส่งเต้าด้วยไหม
เต้า
ยังไงเลย
ส่งลูกส่งเต้าครับผม
ส่งเต้า
ต้องส่งเต้าอีก
เอา
ส่งลูกไปเท่าไหร่แต่ส่งเต้านี่หนักหน่อย <laughs>
อะไร กินอีกแล้วเหรอโอ
อาหารตอนเช้า
้ ตอนเช้าข้าวโพดครับข้าวโพด35 บาทครับ4 ฝัก นะครับบรรยากาศที่วินรามคำแหง110
เฮ้ยหมดแล้วมันเรเดียนหมดแล้วมัน
ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม
ไม่มีราคาอะไรโรงงานก็ไม่มี
ช่องอัมพรพินจิต ครับอยู่กันแบบสบายๆครับ
มันไม่ระเบิด
ครอบครัวกันชาววินเรา รอผู้โดยสาร
ใช่มันค่อยแล้วมันค่อยๆมันค่อยๆ
มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับขับรถอยู่นี่กันเองครับอบอุ่นครับวินผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ